สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัติค่ะ แล้ววันนี้สุข Special เช่นเคยค่ะ นายอยู่พร้อมกับท่านนายกหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคึกคักมากๆเลยจังหวัดอุดรธานีของเรา ได้มีโอกาสต้อนรับคณะครม.สัญจรรวมถึงพณท่านนายกรัฐมนตรีของเราด้วย
ครับ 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 ก็คณะครม.มาประชุมที่อุดรต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ที่ได้ให้ความร่วมมือในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดหน้าบ้าน ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ หรือ คณะผู้ติดตาม ต่างๆเนี่ยมาเป็นหลายพันคนนะครับ
ค่ะ
มาหลากจากหลายกระทรวง หัวหน้าส่วนราชการบ้างพี่น้องประชาชนจากจังหวัดอื่นบ้างที่เขามาร่วมประชุม หรือมาร่วมดูร่วมต้อนรับคณะท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ก็อาจจะหลงทางบ้างอะไรบ้าง พี่น้องชาวอุดรเราก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะอันนี้ได้รับคำชมมานะครับ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนในภาพรวมก่อนนะครับ
ค่ะแล้วพอมาพูดถึงในส่วนของเรื่องนโยบายกันดีกว่าค่ะการประชุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมครม.สัญจรที่ค่อนข้างจะมีผลกับนโยบายเรื่องของงบประมาณเรื่องของการ
ครับ
จะสร้างสิ่งดีๆให้กับอุดรธานีของเรา
ครับ ครับลำดับแรกเลยขออนุญาตมุมมองส่วนตัวนะครับบางคนอาจจะมองว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมฟังข่าวแล้ว เราได้รับอนุมัติงบแค่พันกว่าล้านนะครับทำไมไปภาคเหนือต้อง 3-4 แสนล้าน
ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจเรื่องงบประมาณนะครับ สนใจที่แนวคิด
อืม
นะครับ ตอนนี้คณะรัฐมนตรีทราบนะครับ ว่าแนวคิดของคนอุดรเนี่ยชาวอุดรนะครับว่าเราพยายามที่จะสร้างเมืองเราอย่างไร เราอยากจะได้เมืองเราอย่างไรนะครับ ตรงนี้ครับที่ผมมองนะครับ ผมไม่ได้มองตัวเลขเป็นหลัก
ค่ะ
มองแนวคิดเป็นหลัก ประเด็นที่2นะครับที่ผมได้รับมอบหมายให้เข้าไปดูแลรับผิดชอบในพื้นที่นะครับ ก็คือโครงการปิดทองหลังพระที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ที่ท่านได้มอบหมายให้ผมเข้าไปดูแลพื้นที่การตัดเตรียมพื้นที่นะครับ ในโครงการปิดทองหลังพระที่อำเภอหนองวัวซอบ้านโคกรากแสงอารามตำบลกุดหมากไฟนะครับพอดีทางมูลนิธิเองโดยหม่อมราชวงศ์ดิษฐนัดดาดิศกุลท่านก็มานะครับมาเตรียมการด้วย2วัน3วันล่วงหน้านะครับ แล้วก็เป็นคนที่นำ present นำเสนอให้กับคณะท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับ ผมก็ได้อยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะครับ มันน่าภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่พระท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านรองนายกกับท่านรัฐมนตรีพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกก็นั่งอยู่ด้วย ท่านก็พูดบนไมค์นะครับ กับพี่น้องชาวโคกรากแสงอารามว่า จะเป็นอุดรโมเดลนะครับ ในการพัฒนาในการดูแล ประชาชนดูแลพี่น้องประชาชน ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นให้มีความเป็นอยู่อย่างมั่นคงนะครับในการทำการเกษตรในการทำอะไรของเราอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตรงนี้นะครับอันนั้นที่เห็นแล้วก็ได้ยินนะครับแล้วก็ดูจาก บทสนทนานะครับที่ผมก็ได้อยู่ใน วงสนทนาด้วย มุมมองที่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านได้ feedback กลับคืนมาไม่ใช่เฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีแต่มีหัวหน้าส่วนไม่ว่าท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณผู้ช่วยอีกหลายๆท่านที่มาท่านปลัด กระทรวงมหาดไทยท่านปลัดหลายกระทรวง 4-5 กระทรวงที่มานะครับท่านก็ได้ไปที่โคกราบแสงอร่ามได้ไปเห็น ความสามัคคีได้ไปเห็นความเสียสละของพี่น้องประชาชนในการพัฒนาตัวเองพัฒนาหมู่บ้านตัวเองพัฒนาระบบน้ำพัฒนาระบบการเกษตรระบบปศุสัตว์ด้วยตัวเองตรงนี้ท่านก็เลย มีความภาคภูมิใจแล้วก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน คิดว่าอีกไม่นาน คนจะมาอุดรอีกเยอะมาดูงานหลายๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านปิดทองหลังพระอุดรก็จะเป็นศูนย์หนึ่งการมาดูงานตรงนี้ครับทำให้รายได้กลับคืนมาเข้าสู่จังหวัดด้วยตรงนี้ที่บอกว่าเราแนวคิดเราไม่ได้มองงบประมาณ 400,000 500,000 ล้าน
ค่ะ
บางทีมันอาจจะดูแล้วตัวเลขใหญ่เกินที่เราจะจับต้องได้แต่เรามอง แนวคิดในการทำงานตรงนี้ครับ
อืมใช่แล้วค่ะโอเคยังมีอีกหลายประเด็นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของเขื่อนห้วยหลวงถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องของการพัฒนาทั้งระบบเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมคงจะได้มีโอกาสพูดคุยในลำดับต่อไปส่วนวันนี้ค่ะน้อยหน่าพร้อมด้วยท่านนายกหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีต้องขออนุญาตลำลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ได้ในรายการ
ครับ นายก
นายกอนุมัติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ